เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการรีเซ็ตในตัวของ Service Due ของรถ Supra กันนะครับ ก็คันนี้เพิ่งจะเข้ามาเช็คศูนย์นะ แล้วมันก็ขึ้นว่า Service Due นะครับ รีโมทอยู่กับตัวนะครับ กดปุ่ม Start สามครั้งครับครับ กดเร็วๆหน่อยนะครับ โอเค จะขึ้นไฟลักษณะแบบนี้นะครับว่า Service Due นะครับ Service Due ในนี้ก็จะขึ้นมาว่าเราจะต้องลบอะไรบ้างนะครับ เราก็มาดูว่าเราต้องลบอะไรนะครับ นี่ ในส่วนนี้นะครับ ปุ่มทางด้านซ้ายใต้เกจน้ำมันมันจะมีปุ่มเขียนว่า ศูนย์จุดศูนย์ อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็มือกดไปปุ๊บ กดแช่แช่เสร็จปุ๊บมันจะขึ้นคำนี้ขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ นี่นี่ Engine Oil เก้าพัน โลนะครับ แล้วก็ขึ้นมานี่เดือน สิบสอง นะ Reset นะครับ Reset ก็กดปุ่มเดิมนะครับ กดค้างไว้ อ่า Perform Reset ไหมใช่ ก็กดอีกทีหนึ่งอ่า Reset Possible นะครับ อ่ะกดค้างไว้นะครับ แล้วก็กดค้างไว้อีกทีหนึ่งปุ๊บ นี่มันก็กำลังรีเซ็ตแล้ว เห็นไหมกำลังรีเซ็ต อ่า นี่เห็นไหมเลขกิโลเปลี่ยนแล้วเป็น Engine Oil หมื่นสามพัน เป็นเดือน สิบเอ็ด ปีหน้าแล้ว Reset Successful แล้วก็กดปล่อยอีกที ดูซิว่ามีอะไร อ่า Vehicle Check นะครับ Vehicle Check อ่า แล้วก็ดูอีกที ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า Vehicle Check ตึ๊ด อ่า Brake Fluid Reset Possible เหมือนเดิมครับ กดค้าง อ่า Perform Reset ไหม กดค้าง กดค้างอีกทีเพื่อ Reset อ่า Reset นะครับ อันนี้ Reset เปลี่ยนน้ำมันเบรกด้วยนะ Reset แล้วปุ๊บนะครับ แล้วก็อีกทีนึง อ่า Engine Oil Reset โอเค ตรวจตรวจสอบอีกทีนึงเพื่อความชัวร์ อ่า ลองกดวนๆไปนะครับ มันก็จะมี สาม เมนูนี่แหละ มี Engine Oil น้ำมันเครื่อง มีเช็คเกี่ยวกับยานพาหนะรถยนต์ทั้งคัน แล้วก็เช็คเบรกนะครับ เท่านี้เองเรียบร้อยนะครับ นะครับ เรียบร้อย ทีนี้เราก็มาสตาร์ทเครื่องอีกครั้งหนึ่งอ่า พอมาสตาร์ทเครื่องอีกครั้งหนึ่งนี่ก็ไม่ขึ้นแล้วเห็นไหม Service Due ก็เป็นเดือน สิบเอ็ด ปีหน้าแล้ว เห็นไหมครับ อ่า เท่านี้เอง ครับสำหรับท่านไหนที่มีข้อสงสัยหรือยังทำไม่เป็นนะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามอาจารย์โตสได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ห้า สอง สี่ หก สอง นะครับ วันนี้ stay safe รักษาสุขภาพ enjoy การใช้รถ สวัสดีครับ